ยกล้อหน่อย <laughs> โอ้350ว้าวผมจะสวนเกียร์สี่สวนเกียร์สี่ไหม สวนยกล้อโชว์ด้วยเอา โอ้400จริงทุกคนว้าว เอ้ยกูบินเลย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราอยู่ใน map Speed Bump Pen อีกแล้วนะฮะ จากคลิปที่แล้วเนี่ยผมสังเกตว่ามันจะมีแบบพวกจูนเกียร์แล้วก็ลูกโตพิเศษนะครับแล้วก็อะไรเนี่ย set up ลูกสูบ โอเค อันนี้คือเราซื้อปุ๊บเราน่าจะจูนได้หมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยผมจะจัดแม่งหมดเลย จัดไป นี่อันนี้35 Robux ครับจัดไป เรียบร้อยซื้อแล้วฮะ มาที่2ครับลูกโตพิเศษ199 Robux จัดไปอีกหนึ่งครับแล้วก็อันนี้ครับ set up ลูกสูบ ซื้อไปด้วยเลย เอาแบบง่ายๆคือแบบซื้อครบอะโอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามันจะแตกต่างจากที่เราไม่ได้จูนขนาดไหนมุดรถคันนี้โอ้คันนี้ก็สามารถเซตได้ทุกคนแต่ผมจะทดสอบนะครับอันนี้คือแบบไม่ได้จูนอะไรเลยนะมา let's go มาดูกันนะครับว่าคันนี้ top speed มันจะเท่าไหร่ โอ้ย200 250ว้ายตกเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ผมตก map ทุกคนไป let's go 160 180 190 200แล้วฮะ200 250 260ครับทุกคน โอ้โหคือเดิมๆเนี่ย260นะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูกันว่าจะต่างกันไหมเดี๋ยวขอจูนแป๊บนี่นะครับเฮ้ยมีลูกสูบตรงนี้ป่ะ โอ้โห นี่ครับเราน่าจะสามารถเลือกแรงม้าได้เหรอแล้วเราเลือกลูกได้ไหมเนี่ยหรือว่าเลือกได้อย่างเดียวอะลองลูก90แล้วกัน พอใส่ลูก90เนี่ยรู้สึกว่าแบบได้ยินเสียงเดินหอบแบบใหม่นะทุกคนเออนี่จูน5เกียร์ได้พร้อมโอเคจัดไปไป let's go โอ้เกียร์120เกียร์290เกียร์3 260ทุกคนโอ้เกียร์4เท่าไหร่เนี่ยโอ้โหเกียร์4 300 320 350 60แล้วโอ้โห โอ้ยโคตรแรงเอ้ยสะบัดสะบัดอุ้ยแรงขึ้นเลยทุกคน โหใช้ได้ครับคือแบบเราซื้อโปรแกรมจูนปุ๊บเราสามารถจูนได้แบบเกือบทุกคันนะทุกคนนะบอกเลยนี่เอาลองคันนี้ดินี่ ทรงเชงทรงเชงอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะโครงไก่เหรอ โอ้เสียงลั่นมากครับผมจะให้ทุกคนได้ยินเสียง โอ้ โอ้ยบอกเลยหูแตกลองทำลูกครับลูก56ลูก56ดิอยากรู้เหมือนกันว่าลูก56กับแรงม้า150เนี่ยมันต่างกันยังไงวะอ่ะลองลูก56ก่อนนะครับว่าจะได้ top speed เท่าไหร่ ไป let's go โอ้ยแรงว่ะ เฮ้ย โอ้ยรู้สึกว่าอุ้ยแรงขึ้นเลยนะโอ้โห334โอ้ โห ลองลูก53ดิ อ๋อลูก53ได้270ครับทุกคน เพิ่มแรงม้าดิ150แรงม้าลอง ไป โอ้270 46 56ไปแล้วครับไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห แต่แรงนะแค่นี้ผมว่าไม่มีใครสู้ได้อ่ะสำหรับโครงไก่คันนี้ถ้าใครอยากจะให้ผมเล่น Forza นะครับซื้อ Forza 299 ก็เดี๋ยวคอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าอยากจะให้พี่เล่นไหม คอมเมนต์ว่าอยากก็ได้ครับจะมีรถส่งอะไรCBR ลอง CBR ดิ ตอนนั้น CBR ตำรวจนี่โคตรช้าเลยทุกคนนี่ CBR 300อ่ะลองเดิมๆก่อนนี่ไงจูนได้ด้วย จูนไฟอ่ะ น่าจะจูนเกียร์นะผมว่า มีแข่งเปล่าน้อง อันนี้แบบธรรมดาวิ่งธรรมดาก่อนทุกคน CBR 300 มาแล้วเด็กแว้นมาแล้วแซงแน่เลยอ่ะเด็กแว้นอ่ะ วิ่งขนาดนี้เท่าไหร่เอ่ย โหได้300ทุกคน304 304ฮะวิ่งได้304นะครับผมจะทำการจูนก่อนเลย top speed เดิมๆได้304ครับ CBR remap แบบนี้เลยง่ายๆอ่ะไป let's go โอ้นี่ไงยกล้อได้ด้วย <laughs> ไป let's go 304 304เดิมๆ6เกียร์ โอ้เพิ่มขึ้นมาครับนิดนึงเพิ่มขึ้นมา40ครับทุกคน อุ้ยแรงนะแรงนะ ยกล้อยกล้อดิ เอ้ย ยกล้อแงนแงนโอ้ยโอ้ย เดี๋ยวจะตกแมปเอานั่นน่ะอุ้ยแรงนะทุกคน CBR รู้สึกว่าแรงขึ้นเลยนะครับแรงขึ้นมาประมาณ40ใช่ไหมวะเอ้ยพัน RR ดิเอายังเอายัง เอาเลยเหรอ เฮ้ยอ่อนให้ปะเนี่ย <laughs> อันนี้ใส่เกียร์หนึ่งนะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้วสวนสวน อุ้ยทันไหมเนี่ยทำไปเล่นไป CBR 300โอ้มันไปนู่นแล้ว <laughs> ตามไม่ทันจริงนะน่ะ หรือเปล่าวะ หรือเปล่าวะ ไปมาไหมไปมาไหม อุ้ยตามไม่ทันจริงทุกคนพันมันไปไหนแล้ววะ อุ้ยหายไปเลย ไม่น่าอ่อนให้เลยเนี่ยว่า CPR 300 ก็ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเราลองแบบ อะไรที่มันแบบ ท้าทายขึ้นนะครับ นี่เดี๋ยวลองคันนี้เลย มาดูว่าคันนี้จะจูนได้ไหม นี่ไงจูนได้เนี่ย CPU remap มาลองดิคาวาซากิ เฮ้ยได้ไงคันเดิมเปล่า เอาเลยเหรอ เอาเลยไหมเอาเลยไหมน้อง เอาเลยไหมน้องโหมันจะเหมือนจะไม่จับ เอาเปล่าเอาเปล่า มาแล้ววะ มาแล้ววะ เอา ชนโอ้โห ลองวัด top speed ดิเท่าไหร่โอ้400 400โอ้โห415ชื่อโคตรแรง415ทุกคนโอ้โหรถพังเลย <laughs> โอ้รถพังเลย โอ้โหขับเป็น400อ่ะโคตรแรงไอ้ลองมีคันไหนแบบหมกหมก เฮ้ยดีมนี่ดีมเดิมดีมธรรมดาฮะ จูนได้ไหม ไอ้จูนลูกสูบได้ทุกคนเจลองลูก90ดิเฮ้หมกหมกสายหมก ต้นช้าเนี่ยต้นช้านะแต่ปลายรอลุ้นปลายดิ <laughs> ปลายจะมาหรือเปล่านะครับลูก90ไป โอ้ย200แปะ300แล้ว300โอ้สุดที่300ครับทุกคน320โอ้ได้แค่นี้แหละ <laughs> ช้าช้าอยู่ครับไหนจะสามารถแบบ ประวานนี้ลองประวานดิ นี่ประวาน150แรงม้า ลูก90นะครับลูก90แล้วก็จูน5เกียร์ด้วย ลองดิอุ้ยอุ้ยอุ้ยเกียร์3เกียร์3เกียร์3เกือบ4เอ้ยเกือบ300อุ้ย380โอ้โห โอ้ยวานโคตรแรงแต่ว่าผมยังว่ามันน่าจะยังไม่สุดนะ พวก125นะที่วันนั้นน่ะมันมาแข่งกับผมอะ ผมว่าน่าจะวิ่งได้ไป400เลยนะผมจะหา125สักคันแล้วกันนะครับ ลอง125หัวเถิกดิ นี่125คันนี้ครับสีดำอ่ะลองดิ จูนก่อน ลูก90โอ้โหจูนปุ๊บเสียงเปลี่ยน โอ้ยโอ้ยโอ้ย300 300เกียร์5ฮะ โอ้350โอ้350โอ้น่าจะช้ากว่า125 LED ที่เราทำคลิปไปเมื่อวานอะ โอ้โหทำลูกได้อย่างเดียวอะ รู้สึกว่าจะทำลูกได้อย่างเดียวฮะ มาลองดิ เมื่อวาน <laughs> วิ่งน่ารักไปหน่อยวันนี้ดูดิว่าจะเป็นยังไงไป โอ้โหวิ่งกว่าเดิมไหมเนี่ยวิ่งกว่าเดิมไหมเนี่ย เฮ้ยยกล้อ ซับโดดโอ้โหซับโดด <laughs> โอ้ซับโดด ซับโดด ไปดู top speed กันหน่อยครับ top speed ตอนนี้350โอ้โหน่าจะสุดแค่นี้ละมั้งเนี่ย ยกล้อหน่อย <laughs> โอ้350ว้าอยากรู้เนี่ยคันหนึ่งเลยเนี่ยมังกี้เนี่ยผมอยากรู้ว่าทำลูกปุ๊บลูก56ลองดูดิวิ่งน่ารักปะวะลองดิ ลูก56ครับไป จะทำให้ผิดหวังนะ เฮ้ยนี่เขาแข่งกันอยู่ทุกคน โอ้สวนได้ไหมมังกี้น้อยลิงลิงลิง <laughs> โอ้เฮ้ยเฮ้ยมานะแซงไหมน่ะแซงไหมน่ะ อุ้ย5เกียร์ว่ะ อุ้ยไม่แซงไม่แซงทุกคน เอา กระโดดเฉยเฮ้ยลิงน้อยโอ้โหลิงน้อยขับ300อยู่นะโอ้แต่น่าจะตามใครไม่ทันหรอก ดูทรงแล้ว125ว่ะเอาบอมาดิมาดิมา มาดิ เอาอะไรลองนี้ลองนี้จะแรงไหม400ไหมคันนี้โอ้ผมว่ามีสิทธิ์นะ400นะคันเนี้ย เกียร์5ไป400กูว่าแล้วนี่คันนี้แหละ โอ้โห400โอ้โห125125 บาทอะไรวะขับ400อยากเจออะทรงเชงอะ เอายังเอาเลยนะ ยกล้อ <laughs> ยกล้อแข่งเลยเอาดิเอาดินี่เกียร์หนึ่งนะเนี่ยอันนี้เอาจริงยังน้องขอแข่งด้วยได้เปล่า เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอ โอ้โหเอาไม่บอกไปกล่าวมาดิตามทันไหม แซงแซงน้องแซงโอ้ย4เกียร์เองนะครับเนี่ย โคตรแรง125 บาทเลยวะเฮ้ยโครงไก่โครงไก่เอาไหมน้อง125มาดิ มาดิ มาดิ มาดิโอ้โห โคตรแรงรถบ้าอะไร
มาเลยน้องงัดมาเลย
คันไหนแรงๆ นี่ไง พวกร้อยทรง110ทรงแว้นก็มีนะ อ๋อมันจูนได้แค่ลูกสูบทุกคน พวกทรงแว้นอะเป็นแบบอินโดไม่มีเหรอวะน่าจะไม่มีนะครับแมปนี้นี่ก็125เหมือนกันอะ หมก ฟังเสียงเดิมๆก่อนจูน นี่อันนี้ก่อนจูน ลองดู top speed เท่าไหร่ เสีย390 200โอ้โหก่อนจูนนะครับเนี่ย โอ้ได้260ทุกคน เอ้า โอ้โหแต่ก่อนจูนแซงไอ้พวกนี้ได้นี่โอ้โหงึดเลยนะเอา แซงโซนิกเหรอโอ้โห เอ้ยแซงโซนิกเฉยเลยว่ะ โอ้เย่ เอาฟังเสียงตอนจูน เสียงเหมือนเดิมไหม เสียงเหมือนเดิมโอเคความแรงน่าจะแรงขึ้นไป เอ้ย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 ใส่เกียร์ยกว่ะใส่เกียร์ยกเอ้ยเอ้ยเอ้ย <laughs> มั่ว ไปครับเกียร์3เกียร์3 200เกียร์4เกียร์4 300ครับโอ้โห เกียร์5จะเท่าไหร่วะ โอ้370ประมาณ370ทุกคนตีไป370เลย หมกทรงหมกลองดิ คันนี้จะ400ไหมวะอันนี้หัวเถิกเหมือนกันครับแต่เป็นหัวเถิกสีเขียว เขียวหัวเป็ดหุยเกียร์3ลึกอยู่นะ เกียร์3 300อ่ะเกียร์400 350เกียร์5น่าจะ400นะเนี่ย อุ้ยนั่นกูว่าแล้ว เอ้ยไม่ลงไม่ลง โอ้โห400จริงทุกคนว้าว เอ้ยกูบินเลย โอ้ เอ้ยเอ้ย หยุดหยุดหยุด โอ้บินเนี่ยโอ้โห โอ้ รถพังเลย โอ้ไม่นะ หุยแรงจัดแรงจัดทุกคนหู400แล้วแบบแถบทะลุมิติเลยอะ ไปยัง จะเอายังไง จะเอายัง ไปไปไปโอ้โหแรงนะน่ะ แรงนะน่ะ ตามไม่ทันแล้วน้องตามไม่ทันแล้วน้องหุยหุยแรงจริงแรงจริง หุยแรงจริงว่ะ แรงจริงทุกคน หุย หุยเสื้อเหลือง มาสวนสวนดิ โอ้โหสวน สวนนะครับแบบนี้โอ้โห ยกล้อโชว์ไปอีกทีนึง <laughs> โอ้โหโครงไก่ก็วิ่ง300นะเนี่ยเฮ้ยโครงไก่วิ่ง330โอ้โครงไก่วิ่ง330เอ้ยนี่ไงไอเสื้อเหลืองประวานเจอโครงไก่หน่อยไหมล่ะ เอาเลยเหรอ เอาเลยเหรอน้องมาดิ โอ้ยตามไม่ทันนะเนี่ยเล่นไม่ได้เล่นไม่ได้ เล่นไม่ได้สวนดิ สวนดิโครงไก่โครงไก่เอาปะน้องรู้จักไหมโครงไก่อ่ะ โครงไก่ย่างโครงไก่ย่าง แรงเนาะ โอ้ยนี่เขาเด็กแว้นเขาสวนไปว่ะเยอะแยะเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย PCX PCX โอ้โห PCX เปิดก่อนได้ปูด เปิดก่อนจะได้ปูดไหมโอ้โหเรียบร้อยลงทางขับรถเป็นไหมเนี่ยรถอะไรวะน่ะ CBR ใช่ไหมวะรถอะไรวะ มันจะมีสักคนไหมว่าที่มาแข่งเนี่ยว่าไปเจอจุดเกิดดีกว่าทุกคนเผื่อจุดเกิดมันจะมีคนแบบท้าแข่งอะไรแบบเนี้ยแงนโอ้โหโอ้โหโอ้โหแรงแรง แรงจัดแรงจัด ถอนถอนถอนตะเลิดแล้วโอ้ นี่ไง โห CBR อย่าหาทำเลย อ๋อ CBR ก็ CBR มา <laughs> น่ารักจัด <laughs> CBR 300มาวิ่งโคตรน่ารักอะผมให้3เกียร์พอ เฮ้ย2เกียร์พอมั้งเนี่ย CBR เนี่ยเฮ้ยเฮ้ยโครงไก่โครงไก่ ไปไปไป ไปครับโอ้โหโครงไก่ vs โครงไก่ครับ โอ้โหทันไหมทันไหมเนาะทันไหมเนาะ หูแรงนะน่ะ หูแรงหูเหี้ยหายเงียบเลย หูหายเงียบเลยทุกคนไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนี่ไงนี่ไงนี่ไงใช่ไหม ใช่ไหมวะ ใช่ไหม เอากระโดดทำไมวะ โอ้ยมาแรงมาแรงมาแรง เฮ้ยมันจูนป่ะวะน่ะ เฮ้ย GM ไหมวะ เฮ้ยแรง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 จริงแรงจริงผมว่าก็คันเดียวกันนะ คันเดียวกันว่ะ เรียบร้อยกินเรียบร้อยกิน เรียบร้อยกินดิ <laughs> พี่บอกแล้วน้องไปพี่กินแน่นอน อะ ไปแล้วออกตัวดีกว่าอีกทุกคนมาลุ้นกันนะครับว่า4เกียร์เนี่ยผมจะตามทันไหม ผมไม่น่าทันนะ ไม่น่าทันนะน่ะโอ้โหไปแล้วน่ะ โอ้โหรอด้วยนี่น้อง ไม่ทันจริงลูก90ไม่พอครับเฮ้ยรถอะไรอ่ะ เฮ้ยรถอะไรวะเจียโน่เหรอ โอ้ยเจียโน่เหรอ เฮ้ยรถอะไร อุ้ยแรงนะ อุ้ยแรงนะน่ะทำไปเล่นไปน่ะ อุ้ยไปแล้ว อุ้ยรถอะไรวะเจียโน่ เจียโน่เหรอเจียโน่เหรอ เจียโน่ เจียโน่เหรอสวนดิสวนดิ โอ้ยเจียโน่ โอ้ อ๋อซับโดดซับโดด ซับโดด200 300 370โอ้เป็นแก๊งเลยเป็นแก๊งเลยเป็นแก๊งเลยโอ้น่าจะ400ครับคันนี้คันเขียวขอแข่งด้วยได้ไหมครับพี่บาว เอาคันนี้ดีกว่าปะ X-Max ไปแล้ว X-Max ครับ X-Max ปะทะ125โอ้โหโอ้โห X-Max แรงเหมือนกันนะครับเนี่ย ถนนจะสุดก่อนไหมโอ้โหปลายลึกจัด ไปแล้ว X-Max สวนผมจะสวนเกียร์สี่สวนเกียร์สี่ไหม สวนยกล้อโชว์ด้วยเอา <laughs> โอ้ยโอ้ยสะบัดสะบัดเดี๋ยว เปลี่ยนรถไหมเปลี่ยนรถไหม เอาเลยเหรอ เอาดิ เอาก็เอาดิวะ เอาก็เอาดิวะ เอาก็มาเอาก็มา
ตอนหรอ
เปลี่ยนมุมมองกันหน่อย โอ้โหตามไม่ทันตามไม่ทัน ต้นมาต้นไหล X-Max ต้นโคตรไหลอะ แต่ว่ายังไงก็โดน125นั่งกินอยู่ดี เชื่อไหมมาแล้วจ้าไปแล้วจ้า <laughs> มาแล้วมาแล้ว ผมจะสวนผมจะสวน วายโอ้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 ยคันนั้นแรงจังวะ เฮ้ยคันนั้นแรงจังวะน่ะ125หรอ125หรอขอดูหน่อยดิ125หรอโอ้ย PCX
ตอนหรอ
เอาไหมน้อง PCX เอาไหมน้อง เอาไหมน้องโอ้โห ทันเปล่าน้องเอ้ย PCX ก็ PCX คือว่าเจอ125หัวเขียวไปบอกว่ากูไม่เล่นกับมึงแล้ว ขอสวนอีกรอบ ขอสวนอีกรอบไปไหนแล้ววะไม่เล่นกับมึงแล้ว ยกล้อ โอ้โห โหยาวยกล้อยาว
ตอนหรอ
โอ้ย ยกล้อยาว แรงเหมือนใช้โปรอ่ะทุกคนเอาง่ายๆซะ <laughs> จริงแบบเหมือนใช้โปรเลยนะถ้าซื้อโปรแกรมจูนนี่จบเลยอ่ะไม่มีใครสู้ได้แน่นอน อยากเจอกับบิ๊กไบค์ป่ะฟอร์ซ่าอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย สองนานเนาะ <laughs> สามไปดิ ไปดิโอ้โห125อยู่หัวอยู่หัวเอ้ยฟอร์ซ่ามาฟอร์ซ่ามาฟอร์ซ่ามาโอ้ยฟอร์ซ่ามา ผมจะสวนผมจะสวน ผมจะสวนฟอร์ซ่าฟอร์ซ่าฟอร์ซ่าเถอะวะมาดิ เจอ125ไปเป็นไง โอ้โหโว้โว้สะบัดสะบัดสายตูดสายตูดโอ้ยฟอร์ซ่ากับฟอร์ซ่าเถอะวะ ฮิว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 จะไม่ burn รอบเลยนะครับ ไป เวลา300ผมขอกินไปเลยแล้วกัน <laughs> อันนี้2เกียร์นะครับ2เกียร์นะครับโอ้โห คันเขียวคันเขียวคันเขียวมาไหมเอาผมใส่3เกียร์อ่ะ ผมต่อให้ โอ้โหไม่ทันยังไงก็ไม่ทันอ่ะอยากเจอ125อยากเจอ125ว่ะ โอ้ยเชี่ยกูไปไม่ได้ โอเค ทันไหมเนี่ยโอ้โหไปถึงไหนแล้ววะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าผมจะตามคันสีน้ำเงินทันไหมไม่เห็นอ่ะ <laughs> หายไปแล้วน้อง นี่ก็ประมาณนี้เลยกันทุกคนถ้าใครอยากจะให้ผมลองซื้อ Forza มารีวิวนะทุกคนก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับว่าอยาก นะฮะบวก1ก็ได้บวก1หรือว่า
เฮ้ยพี่ครับผมอยากให้พี่แบบซื้อมารีวิวหน่อยพี่
อะไรแบบเนี้ย คอมเมนต์มาได้นะจ๊ะถ้าคลิปนี้ไปละ See you again next time. Goodbye.